สวัสดีครับทุกคนขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KongGio นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Monster Hunter Wild นะครับใน Title Update ที่ สาม นะครับ ซึ่งเป็นการมาของ Arc Template อ่า Nu Udra นะครับ ซึ่งเราจะได้ชุดใหม่มาด้วย ซึ่งชุดใหม่ของมันเนี่ยจะทำให้เราสามารถสร้าง build ดาบใหญ่ที่ดีขึ้นไปได้นะครับ โดย build ในวันนี้เนี่ยจะใช้อาวุธเป็นอาวุธ Two Shadow Bringer นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธที่ได้มาจากโอเมก้านะครับ แล้วก็ส่วนหัวจะเป็นส่วนหัวของเรดูนะครับส่วนตัวกับส่วนแขนเป็นของ Nu Udra นะครับ Arc Template Nu Udra ทั้งคู่เลย แล้วก็ส่วนเข็มขัดกับส่วนขาเป็นของโอเมก้านะครับ แล้วก็ส่วนของ Talisman เราจะต้องหา Talisman ที่มีโฟกัสเวลสองขึ้นไปนะครับ จะเป็นรูอะไรก็ได้นะครับที่เหลือ แต่ว่าถ้าให้ดีก็มี skill พวก Latent Power หรือว่า Weakness Exploit ไปด้วยก็จะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีหาโฟกัสเวลสองขึ้นไปไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็น Talisman ที่เป็น Latent Power Level สาม ไปเลยก็ดีก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของอาวุธเราจะใส่ Critical เวลสาม แล้วก็ Critical Jewel เวลสองนะครับ Critical Boost จะรวมกันเป็นเวลห้านะครับ แล้วก็ใส่โฟกัสไว้หนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดนะครับ เราก็จะมีชุดในส่วนหัวผมใส่เป็น Latent Power ในส่วนตัวเราผมใส่เป็น Weakness Exploit สองอันนะครับ แล้วก็ในส่วนแขน Weakness Exploit อันนึงแล้วในส่วนของอ่า skill นี้เดิมทีมันจะเป็นช่องว่างนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่ใน Adapt อ่า Jewel หรือ Adaptability นะครับ ซึ่งเราจะใช้เพื่อสู้กับ Nu อ่า Arc Template Nu Udra นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับ แล้วในส่วนของกางเกงเราจะใช้ Weakness Exploit หนึ่ง Maximum Might หนึ่ง แล้วก็ Recovery Jewel หนึ่ง นะครับ ส่วนของรองเท้านะครับจะเป็น Maximum Might หนึ่ง นะครับ โดย skill ทั้งหมดที่เราจะมีเนี่ยก็คือจะมี Critical Boost Level ห้า Focus Level สามอ่าส่วน Kid Door เนี่ยมันได้มาจากในสร้อย Talisman ของผมนะครับ แล้วก็ Dark Side ซึ่งเป็นอ่า skill ของอาวุธเรานะครับ Resettlement เวลห้า Weakness Exploit เวลห้าครับ แล้วก็ Latent Power เวลสี่ เวลเลเวลหนึ่งมาจาก Talisman อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ Maximum เวลสามนะครับ Recovery Speed เวลสามนะครับอ่า Constitution เวลสองนะครับ Counter Strike เวลสองนะครับ แล้วก็ Adaptability เวลสองนะครับ แล้วก็ Stamina Surge หนึ่งนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ย skill ที่ผมอยากเน้นย้ำที่จำเป็นมากๆสำหรับ build นี้ในความคิดของผมก็คือ Recovery Speed นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ skill ชาร์จโจมตีของดาบใหญ่เนี่ยใน skill Dark Side จะลดเลือดตัวเองเพื่อทำ damage เพิ่มเติมนะครับ และทีนี้เมื่อเราลดเลือดตัวเองเพื่อทำ damage เพิ่มเติม การมี Recovery ซึ่งการทำ damage เนี้ยมันจะเป็นแถบสีแดงมาก่อน แล้วการมี Recovery Speed ก็จะเพิ่ม ฮิวเลือดตรงส่วนนั้นอะ regen ตรงส่วนนั้นอะได้ไวขึ้น แล้วก็การที่มีเลือดเป็นส่วนแดงเนี้ยก็จะทำให้เราบวก damage จาก skill Resettlement นะครับ build นี้นะครับก็จะมีค่า Affinity อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีนะครับ ก็คือ Weakness Exploit มี สามสิบเปอร์เซ็นต์เราจะไม่รวมกับที่ตีโดนแผลนะครับ เพราะตีโดนแผลจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Latent Power อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Maximum Might อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีนะครับ เมื่อเราใส่ชุดของ Nu Udra สองชิ้นขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ skill จากชุดเซตที่ชื่อว่า Bad Blood นะครับ โดยเราจะทำ damage ที่ได้มาจาก skill Resettlement เพิ่มเติมนะครับ และอีก skill หนึ่งที่ได้มาจากชุดของเบลก็คือ Dark Art นะครับ ซึ่งเหมือนกันเลยคือเราจะเวลาเรามี Recovery Damage เนี่ยหรือตรงที่เป็นแถบแดง เวลาที่เราโจมตีด้วยเลเวลสามขึ้นไปของ Charge Slash ของดาบใหญ่นะครับ จะทำ damage ของ Elemental Attack เพิ่มเติม แล้วก็เพิ่มความรุนแรงเพิ่มขึ้นขึ้นด้วยนะครับ และ skill สุดท้ายนะครับก็คือ skill ที่ชื่อว่า Lord Soul นะครับ โดย skill Lord Soul เนี่ยเป็น skill ที่เราจะบวก damage อ่า raw attack นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าลดพลังป้องกันของเราลงนะครับ แต่ว่าเมื่อเราโดนโจมตีจนใกล้ตายนะครับ โดยโจมตีโดนจากประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วจนหมดหลอดนะครับ เราจะไม่ตายนะครับ เราจะเหลือเลือดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นว่าเราจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเสียการพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์นั้นไปนะครับ อันนี้มีทางเลือกคือเราสามารถเอา Latent Power ออกหนึ่งนะครับ แล้วใส่สกิล skill Counter Strike แทนนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าชอบแบบไหนนะครับ หรือว่าถ้าเราปรับ build นี้โดยใช้เปลี่ยน Talisman เป็น Latent Power นะครับ เอาเปลี่ยนจาก Critical Boost ห้า เป็น Critical Boost สาม แล้วก็ Focus สาม นะครับ แล้วก็มี Dark Side นะครับ แล้วก็ Resentment เต็มนะครับ Weakness Exploit เต็มนะครับ Latent Power เต็มนะครับ แล้วก็ Counter Strike เต็มนะครับ Maximum Might ก็เต็มนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จำเป็นสำหรับ build นี้ก็คือไอเทมอย่าง Immunizer นะครับ ไอเทมที่สามารถทำให้เรา boost การ Recovery Lost Health ก็คือไอตัวส่วนที่เป็นแถบแดงนะครับ เวลากินมันจะกลายเป็นแถบเหลือง แล้วก็ regen ได้เร็วมากขึ้นนะครับ และเราก็มาอยู่ตรงส่วนของสถานที่ฝึกนะครับ Training area นะครับ โดยผมจะลองกิน Immunizer ไปก่อนแล้วจะให้โดน damage สักทีสองทีนะครับ จะได้ดูว่าเลือดมันเพิ่มขึ้นได้เร็วขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เราออกท่าชาร์จออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเราใช้ท่าครบทุกท่านะครับ damage ที่ได้จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับทั้งหมด แล้วในส่วนนี้เรามาพูดถึง fight ที่เราใช้ build นี้นะครับ build ดาบใหญ่สาย meta เนี่ยในการสู้กับ Arch Template Nu Udra นะครับ โดย Arch Template Nu Udra เนี่ยจะมีท่าใหม่ก็คือท่าพ่นน้ำมันลงพื้นแล้วก็พ่นไฟตามนะครับ ซึ่งท่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะ one shot kill ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นว่า Divine Blessing จะติดหรือว่ามีการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำให้เรารอดตายไปได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นท่าที่รุนแรงมาก หลบได้หลบนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว Nu Udra เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเร็วนะครับ หนวดนี่ฟาดเร็วมาก ถ้าเป็นไปได้ถ้าทำออฟเซตได้บ่อยๆก็ดีนะครับสำหรับสายดาบใหญ่ เราจะสามารถ control Nu Udra ได้โดยที่เราไม่เจ็บมาก แล้วก็พยายามดูเลือดตัวเองไว้นะครับ พูดไว้ก่อนหน้านี้เรื่อง Jewel Adaptability Adaptability นะครับ ถ้าเราไม่ใส่นะครับ เราจะเห็นว่าพื้นที่รอบๆ Nu Udra เนี่ยมีเป็นลาวาอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราเดินแล้วไม่ใส่ Adaptability ไว้เนี่ย เราจะเลือดลดเรื่อยๆ แล้วเป็นแถบแดงนะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ก็เลยเลือดไม่ลดนะครับ แล้ว Nu Udra เนี่ยในท่าที่กางตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ท่วมโถมตัวลงมานะครับ หลังจากนั้นเราจะสามารถฟันจุดอ่อนได้นะครับ ถ้าฟันจุดอ่อนตรงนั้นได้นะครับ Nu Udra จะล้มนะครับ แล้วในส่วนของหลังจากผ่านโซนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ในโซนที่สองนั้น Nu Udra จะมารออยู่ใต้หินจากบนเพดานนะครับ ซึ่งเราสามารถทำให้หินเนี่ยมันตกใส่ Nu Udra ได้แล้วทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้า Nu Udra ไม่ได้เคลื่อนที่ไป ตรงนั้นจะมีกบ ซึ่งเป็นกบที่กบหลับอยู่นะครับ แล้วถ้ามันหินตกใส่ Nu Udra Nu Udra หลังจากล้มเสร็จจะหลับต่อโดยทันทีนะครับ เราสามารถที่จะ wake up call ได้โดยการใช้ดาบใหญ่นะครับ True Charge Slash นั่นเองครับ ในพื้นที่ตรงนี้ยังมีหินที่สามารถปล่อยให้ตกใส่ Nu Udra ได้นะครับ ซึ่งก็ล่อมันไปนะครับ แล้วก็สามารถทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่คือ build ที่สามารถทำ damage ได้สูงที่สุดในของ build ดาบใหญ่ในตอนนี้นะครับ คุณสามารถที่จะไปหา build ที่ใกล้เคียง build อื่นได้นะครับ โดยช่องหนึ่งที่ผมแนะนำมากก็คือช่องของ Late Gaming Video นะครับ ซึ่งช่องนั้นก็จะมี build ที่ แทบจะเหมือนกับของผมเลยครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น build meta จริงๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับ ถ้าคุณมีบิวดาบใหญ่ที่ใกล้เคียงหรือมีบิวของอาวุธอย่างอื่นที่อยากให้ผมทำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ มาแชร์กันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์มอบกำลังใจให้ผมในทำการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วในส่วนของคลิปต่อไปจะเป็นบิวของอาวุธอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
と。